มีอะไรต้องกังวล ก็แค่คำว่ารักอีกเพียงหนึ่งคำ ไปตามใจฉันหน่อย การทำตามใจ
เป็นชุดที่แบบว่า <laughs> รู้สึกว่าเท่เท่แบบ ดูแพงจนแบบผมไม่กล้าเดินหรือแบบไม่กล้าแบบนั่งแรงๆเลยคอนเซ็ปต์ MV เป็นเหมือนเรามาร่วมชมการเดินแฟชั่นโชว์ครับผม
การทำตาม
อย่างอื่นไม่ต้องการขอรอดูต่อ
อ้าว
อยากรู้ต้องดูใน
ดู
MV ครับ
ดูเต็มๆได้ที่ใน MV นะฮะ
สู้ๆนะฮะ
อยากให้คนมาดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ย แบบนี้ในไทยก็มีนะอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากให้มีคนดูเราเยอะๆ แล้วก็ชอบเราครับ
ยังไงฝาก MV สุดท้ายก็เพื่อนกันของพวกเรา One Day ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจกันทำมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกัน เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งงานที่โชว์เสน่ห์ของพวกเราแบบเต็ม ๆ เลยยังไง ฝากทุกคนด้วยนะครับ